สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่นนะครับ เป็นช่องที่จะนำพาท่านไปพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆนะฮะที่กำลังมาแรงนี่แหละครับ เราจะไปเจาะหาเลขเด่นฮะเพื่อ หาตัวเด็ดๆเด่นๆจากอาจารย์ดังนะ ช่องนี้นะครับแบ่งปันเลขเด็ดฟรีนะฮะ หาตัวเด็ดๆเด่นๆไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ คำเตือนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวไปชมข้อมูลกันเลยครับข้อมูลวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามนี้เลยครับ เป็นเจ้ามือสะดุ้งนะฮะ ข้อมูลที่จะมาดูวันนี้จะเป็นไฮไลท์วันนี้นะแล้วก็เลขป้ายครับแล้วก็ @Likit นะฮะ จานพีครับแล้วก็แม่ทำเนียนนะและก็เลขปลดหนี้นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายข้อมูลนะครับที่จะมาดูกันวันนี้นะฮะค่อยๆดูกันไปนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะครับมาดูเลขกำลังวันนะฮะ เลขกำลังวันตลอดชีพถือว่าค่อนข้างแม่นนะฮะ คือมาเข้ามาตลอดในระยะหลายๆปีที่ผ่านมานะหลุดน้อยมากเลยนะครับเปอร์เซ็นต์หลุดมีน้อยนะฮะมาดูกันว่างวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็คืองวดประจำวันที่ 16 มีนานะครับ วันที่ 16 มีนาเลขที่ออกก็คือ 56332 ครับดูเลขวันอาทิตย์นะฮะนี่กำลังวันอาทิตย์นะฮะมันจะมี 8253 นะฮะ ดูเลขที่เข้านะครับเป็น 5 ครับ เข้าที่หลักร้อยนะฮะ แล้วก็เลข 3 ครับ เข้า 3 นี่ฮะ เข้าทั้งหลัก 10หลักหน่วยบนแล้วก็หลัก 10 ล่างครับ แล้วก็เลข 2 ครับหลักเข้าหน่วยล่างครับนะฮะ3กับ2ไม่เข้าทั้งคู่เลยนะฮะ ถือว่าเข้าตรงๆเลยนะฮะเข้า32เลยนะฮะ อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับเขาให้มา8253นี่นะฮะ มันเข้า2 5แล้วก็3เข้า3ตัวเลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับมาดูกันนะครับว่างวดนี้คืองวดประจำวันที่1เมษายนนะครับจะตรงกับวันอังคารนะฮะ วันอังคารนะครับ0547ครับ 0x 5x 4x 7x ไปกลับครับ เลขชุดนี้นะครับวันอังคารนะใช้ชุดนี้ไปจับ เจาะหาตัวเด็ดครับ เดี๋ยวไปดู อีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับที่จะเอามานำเสนอวันนี้นะฮะก็คือชุดในกำลังวัน นะครับแล้วก็จะเอามา จับเด่นกับเลขชุดของช่องเจาะเด่นนี่แหละครับมาดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะฮะงวดที่ผ่านมานะฮะ นี่นะวันที่16เดือน3นะฮะ16มีนานะครับเลขที่ออกใน56332นะครับดูเลขของกำลังวันก็จับมาที่8253นะก็ได้กำลังวันนะช่องเจาะเด่นของงวดที่ผ่านมานะครับ8273ครับมันจะตัวเลขชนกันอยู่ที่8นี่นะฮะ แล้วก็ชนกันที่2นะฮะ แล้วก็ชนกันที่3นะฮะก็จะมีตัวเด่นก็คือ823ในงวดที่ผ่านมานะฮะ ดูเลขที่เข้านะครับ823เนี่ยมันก็เข้าที่2กับ3นะฮะเต็มๆเลยฮะเข้า2กับ3นะฮะ เรามาดูงวดนี้นะครับจับชนเด่นนะครับเลขกำลังวันใน0547นะฮะแล้วเด่นจากทางช่อง0587ครับมันจะชนกันอยู่ที่0นะฮะ ก็จับที่0นะฮะแล้วก็ที่5นะฮะ แล้วก็ที่7ครับ นะฮะ เป็น3ตัวนี้ครับ057ครับงวดนี้ เอาไปจับเจาะเด่นกันเลยนะครับชุดนี้ครับ057นะ เป็นตัว เด่นเลยนะเป็นตัวไฮไลท์ใน งวดนี้เลยนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับ ไปดูข้อมูลกันเลยครับ ข้อมูลแรกกันมาเลยนะฮะ นี่แหละครับข้อมูลแรกครับเป็นของอาจารย์พีครับ ชุดของอาจารย์พีเนี่ยตั้งแต่นู้นเลยนะตั้งแต่งวดวันที่16เดือน2เลยนะ16เดือน2เลยที่ออกก็คือ37750เนี่ย เข้าที่05นะฮะเข้าที่05นะฮะ จริงๆแล้วมันก็ต้องเป็น50นะตอนนี้นะแต่ถ้าเข้าที่05นะฮะ ก็ถือว่าเข้ากลับกันเลยฮะแต่งวดที่ผ่านมานะครับงวดต่อๆมานะครับก็คืองวดประจำวันที่1เดือน3นะฮะ8 9 4 5 4เลขที่ออกนะเลขที่เข้า94ครับงวดที่แล้วนี่นะฮะ1เดือนไอ้16เดือน3นะฮะ5 6 3 2นะครับเข้าที่2 3แล้วเข้าเลขล่างนะฮะ ก็มีสิทธิ์ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่งวดนี้แหละครับเขาก็บอกว่าทั้งบนทั้งล่างเขาให้มาเลยฮะทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้มาดูกันที่ วันที่1เดือน4เนี่ยเขาให้บนมาที่7 1 7 8 7 3แล้วก็80นะครับเลขล่าง5 4 7 4และก็6 5 6 7ครับอาจารย์พีครับ มาสังเกตดูงวด ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยฮะ16เดือน2เนี่ยนะฮะเขาให้เลขล่างนะครับมันก็เข้าเลขล่างใช่ไหมฮะ แล้ววันที่1เดือน3นะครับให้เข้าเลขบนนะฮะ94นะมันก็เข้าที่94เลขบนนะก็เข้า ถูกจุดเหมือนกันนะครับ อันนี้16เดือน3งวดที่ผ่านมานะครับ เลขล่างฮะ23เนี่ยฮะ มันก็เข้าที่เลขล่างนะ คือเข้าตรงมา 2-3 งวดที่เข้าตรงเลยแล้วก็เข้าที่งวดด้วยนะมาดูที่งวดนี้ลองดูนะครับว่าตัวเด่นก็คือตัวนี้ฮะเอาไปจับเด่นกันดูนะเอาไปเจาะดูนะฮะ057ครับ057ลองมาดูว่าตัวที่ชน7เนี่ยนี่มีนะฮะนี่นะฮะ71 78 73แล้วก็0เนี่ย80นะฮะ แล้วก็74นะครับไปล่างนี่นะฮะแล้วก็5นะฮะเห็นไหมฮะ65ตัวที่เลือกไว้ให้นะครับตัวที่เด่นครับสำหรับช่องเจาะเด่น ก็เลือกตัวนี้ไว้ให้นะ78กับ80แล้วก็65เนี่ยฮะนี่ฮะ3ตัวนี้ครับลองเอาไปพิจารณาดูนะฮะถ้าชอบก็ลองตามดูนะครับ เป็นตัวเด่นของงวดนี้ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับมาดูเลขชุดนี้นะฮะเป็นของอาจารย์ Likit นะฮะ Likit ครับ @Likit วันที่ 16 เดือน 3 งวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกก็คือ 56332 ครับเข้าที่ 36 นี่นะฮะเขาเลขบนนะฮะ เลขจะออก 63 นะครับเข้าที่ 36นะ งวดนี้แหละครับรัฐบาล 80 8 กับ 0 เด่นนะฮะคือตัวเด่นเขานะฮะ8กับ 0 นะฮะ ก็จะมีคู่โต๊ดนะฮะ83 84 85 86ครับ03 04 05 แล้วก็06นะครับถ้าเป็น8ก็แถวหน้าถ้าเป็น0ก็แถวหลังนี่นะฮะ มาดูตัวเจาะเด่นครับก็คือตัวนี้นะ057ครับ ที่เราตั้งไว้นี่นะเป็นตัว เจาะเด่นแล้วนี่นะครับ8ไม่ชนนะฮะมาชนที่0นี่ครับก็เลือกตัวที่0ก็คือชุดนี้แหละฮะ ทั้งแถวนะครับมันเด่นทั้งแถวแล้วครับ แต่เด่นสุดๆก็ให้ที่05เนี่ยมันชนที่05เนี่ยทั้ง2ตัวเลยครับ แล้วก็5นะฮะตัวที่เลือกไว้ให้นี่ก็คือ5นี่ก็85นะครับแล้วก็05ครับ เด่นที่5ครับ ลองจับดูครับชุดนี้เอาไปพิจารณากันดูครับก็มีโอกาสที่จะได้รางวัลนะฮะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาต่อกันเลยนะครับกับเลขชุดนี้ครับเป็นเลขของชิดธาตุตะโกนะสำหรับชิดธาตุตะโกนี้ตั้งแต่งวดวันที่1มีนานะฮะเลขที่ออกก็คือ89454ครับเลขที่954นะฮะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ16มีนานะฮะเลขที่ออกก็คือ56302ครับแต่ชุดนี้หลุดครับ สำหรับงวดประจำวันที่1เมษายนคืองวดนี้เลยนะฮะให้บนล่างนะครับให้เด่นที่5กับ8ฮะ8กับ5เนี่ยแหละครับถ้า8นะครับก็เป็น8 0 8 1 8 3 8 9ถ้า5ก็จะเป็น5 2 5 3 5 6แล้วก็59เรามาจับเด่นกันดูครับเจาะกันเลยนะฮะชุดนี้ครับตัวเจาะอยู่ที่0 5 7ตัวเด่นนะฮะ มันก็ชนที่5ครับตัวเด่นชนที่5นะครับก็เลือกชุดหลังนี่นะฮะ ชุดหลังทั้งแถวเลยครับ เลือกได้ทั้งแถวเลยครับแต่เด่นจริงที่แอดเลือกไว้ให้นี่นะครับก็คือชุดนี้นะครับ แถวบนนี่ก็ชนที่0นะ80นี่ฮะ ตัวเด่นแหละครับแต่จริงๆแล้ว89นี่ไม่ได้ชนอะไรเลยนะแต่ส่วนตัวชอบเป็นส่วนตัวนะครับ ชุดนี้นะฮะไม่ได้ชนนะครับแต่ชนตัวล่างนี่แหละครับนี่นะฮะ ก็จะชนที่56 59นะตัวเด่นที่น่าเลือกนะฮะ จะเลือกไว้ให้ที่56นี่ฮะ ประมาณนี้แหละครับชุดที่น่าสนใจครับ ของชิดธาตุตะโกนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับไปต่อกันเลยนะครับจากชิดธาตุตะโกมาดูที่แม่จำเนียนนะฮะสำหรับเลขชุดแม่ของแม่จำเนียนในงวดประจำวันที่16มีนาคมงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกก็คือ56332ครับแต่ชุดนี้หลุดเลยนะฮะ ก็ถือว่า หลุดฮะไม่ผ่านนะ แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับในแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะฮะ10 อันดับเลขขายดี10 อันดับเลขดังนะ1 เมษายน68นะฮะอันดับที่1มาที่9 8 7 0 7 4 8 6 5 5นะครับ2 9 2 0 4 3 5 6แล้วก็82ครับ แล้วก็จะมีเลขมงคลนะครับอยู่ด้านข้างแล้วก็หลากหลายอาจารย์อยู่ด้านล่างอยู่นะฮะ แต่ว่าเรามาดูกันที่งวดนี้นะครับตัวเด่นจาก ช่องเจาะเด่นก็จะมี057นะฮะผสมกันระหว่างช่องเจาะเด่นกับเลขของ กำลังวันครับที่ได้ที่057เอา057มาจับดูนะครับชุดไหนเด่นครับนี่ฮะ70นี่ฮะชนที่7ที่0เลยนะครับที่น่าลุ้นนี่นะฮะแล้วก็74ครับชนที่7นะ ชุดนี้นะครับ แล้วที่ เดี๋ยวนะฮะ อีกตัวนะครับก็คือเนี่ยถ้ามาคู่เบิ้ลนะฮะ55ชนที่5อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเนี่ยเด่นมหาชนครับให้ชุดนี้นะครับเด่นมหาชนฮะตอนนี้น่าจะ เห็น ในข่าวบอกว่าหมดเกลี้ยงแผงไปแล้วนะครับ29นี่นะฮะ ตัวเด่นสุดๆ2992นี่นะฮะ แต่ตัวเด่นที่น่าสนใจตัวนี้ก็ นี่แหละครับ20นี่ฮะ แล้วก็56นี่แหละครับตัวเด่น นะฮะที่ใส่ลูกศรไว้ให้นี่คือตัวที่น่าสนใจนะฮะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ จะมาตามนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวแอดเองก็ชอบชุดนี้อยู่ด้วยนะฮะ89นี่แหละฮะ นี่แหละครับลองดูนะลองเอาไป พิจารณากันดูขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาต่อกันเลยนะครับกับเลขชุดปลดหนี้นะฮะนี่ฮะชุดปลดหนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา ก็ออกตามนี้แล้วฮะ แต่ว่าจะเข้าตามนี้จริงหรือเปล่านี่ก็ มองดูแล้วนี่น่าจะเป็นเลขขับมาใหม่มากกว่านะครับ ก็ ให้มันผ่านไปครับสำหรับงวดที่แล้วนี่ฮะ แล้วมาสนใจกันที่งวดนี้นะฮะมาเต็งกันที่งวดนี้ สำหรับงวดนี้นี่ฮะ1 เมษายนนะเลขปลดหนี้เขาให้มาที่3ตัวบน175 179เลข2ตัวล่างก็0 7 0 8 0 9ตัวเด่นเจาะนะครับก็คือ057ฮะ เอาไปเจาะดูชุดไหนชนครับชุดนี้เลยล่ะครับ นี่นะทั้งสองชุดนี่แหละครับเด่นทั้งคู่เลยครับ นี่ก็เด่นทั้งหมดเลยฮะเข้าที่0ชนเด่นนะฮะแต่ตัวที่เลือกไว้ให้ก็คือตัวนี้แหละครับ นี่นะฮะ179ครับที่น่าสนใจก็คือ7กับ9นี่นะฮะแต่7กับ5นี่ฮะคุณก็มือ7กับ5เหมือนกันนะครับ แต่โอกาสมีทั้งสองชุดนี้ก็ถือว่าพอๆกันทั้งสองชุดนะฮะแต่เลข2ตัวล่างนะฮะ3ตัวนี้ถือว่าเด่นทุกตัวเลยครับ ลองเลือกดูนะครับ เด่นทุกตัวเลยนะครับมีโอกาสพอๆกันทุกชุดเลยครับเลือกที่ชอบเลยครับ แต่ถ้าตัด7ออกไปจริงๆแล้ว70นี่มันเด่นสุดในนี้เลยฮะแต่ว่าส่วนตัวก็ชอบที่08 08นะ08 09นะฮะ เด่นทั้ง3ตัวนะครับชุดนี้ปลดหนี้ฮะลองเอาไปลุ้นกันดูครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ จากเลขปลดหนี้นะครับมาดูกันที่ ชุดนี้เลยครับ เจ้ามือสะดุ้งเนี่ย สำหรับเจ้ามือสะดุ้งงวดประจำวันที่1 เมษายนนะฮะล่างหางเดียวก็ให้8778ครับหางเดียวเลยครับ8778ครับ แล้วก็เลข3ตัวนะครับ671กับ176ครับ 671กับ176ชุดนี้ ตัวเด่นมันอยู่ที่นี่เลยครับ057ฮะ ตัวเด่นอยู่ที่7ครับทั้งสองหางนะฮะ มีโอกาสได้คือไปกลับนะตัวนี้ก็หางเดียวเลยนะฮะมันมีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันนะครับชุดนี้นะฮะ78นะครับแล้วสำหรับตัวชุดบนนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับมีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันนะฮะ ก็เอาไปพิจารณากันดูครับลองตัดกันดูนะครับแต่ชุดนี้นะฮะจะได้67นะฮะ61แล้วก็71นะครับก็เอาถือว่าเป็น67เป็นตัวเด่นกันแล้วกันนะฮะ หรือว่าจะเป็น71ก็ลองดูนะฮะ ชุดนี้ก็เอาไปพิจารณากันได้ครับ แต่ส่วนตัวก็ชอบชุดนี้แหละครับ176นะฮะแล้วก็87นะฮะ787นะ มันก็เด่นทั้งคู่นะฮะขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาต่อกันกับเลขชุดนี้ครับเป็น หวย ทองคำนี่นะฮะ เป็น รวยอีกแล้ว นะหวยทองคำสำหรับงวดที่ผ่านๆมานะครับก็คืองวดประจำวันที่1เดือน3 2025เนี่ยนะฮะเลขที่ออกก็คือ89454เข้า94ครับไปเข้าเลขบนนะฮะเข้าตรงๆด้วยนะฮะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ16เดือน3 2025นะฮะ เลขที่ออก56332ครับแต่ชุดนี้หลุดครับ ก็เข้างวดก่อนนู้นไม่แน่เลยนะงวดนี้อาจจะมาได้เลยนะฮะสำหรับรวยอีกแล้วงวดประจำวันที่1เดือน4 68นะครับ หวย8ทิศพิชิตความจนนะครับไม่ให้มาที่8กับ7ตัวเด่นนะครับถ้า8นะครับ8 1 8 2 8 5 8 6 8 7 7ก็จะเป็น7 3 7 4 7 9 7 0แล้วก็7 8ครับ นี่แหละครับเรามาพิจารณากันดูในเลขชุดนี้นะครับลองเอาตัวนี้ไปลอง จับดูนะฮะ0 5 7ครับชนที่7เลยครับชนเด่นครับให้เด่นที่7เลยครับในชุดนี้นะครับก็จะเป็นนี่แหละครับ8 7 7 3 7 4 7 9 7 0 8 7นี่แหละครับ7 8 8 7นะฮะตัวเด่นครับที่ชนกับข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยฮะข้อมูลของ เลข เจ้ามือสะดุ้งเนี่ยตัวเด่นเลยครับตัวนี้8 7 7 8นะครับแล้วก็เสริมมาเลยฮะ79 79ไม่ได้ชนอะไรนะแต่70นี่ใช่เลยฮะชนทั้งคู่เลยทั้ง7ทั้ง0ในชุดนี้นะฮะ70ครับ ให้เน้นไปที่7เลยครับ สำหรับชุดนี้ หวยทองคำกับปลดหนี้หนีจนจัดไปครับ เอาไปพิจารณาได้เลยครับชุดนี้ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาดูเลขชุดต่อมาครับชุดนี้เลยฮะ เป็นเลขของอาจารย์กฤษธนกิจครับกฤษธนกิจสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับวันที่16มีนา56332แต่ชุดนี้ของเขาหลุดนะฮะ ถ้าหลุดก็มาลุ้นกันที่งวดใหม่เหมือนกันก็งวดประจำวันที่1 เมษายนนี่นะฮะ ขวัญใจมหาชนครับให้มาที่2 1 2 7 2 9 3 0 3 8 4 0 4 7 4 9 5 1 5 8 5 9 6 0 6 1 6 7 6 8ครับ ชุดนี้ตัวเด่นนะครับก็คือ057ลองจับที่057ชุดไหนชนบ้างครับมี3 0 0นะฮะ ตัว27นะฮะ27 30 40 47 51 58 59 60 67เท่านี้เลยครับ และตัวที่เลือกไว้ให้นะครับ ก็คือเนี่ย58กับ57นะแต่ก็ไม่แน่นะครับ ชุดนี้ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะชุดที่ชนศูนย์นี่แหละฮะถ้างวดที่ศูนย์มาก็มีโอกาสที่จะหลุดศูนย์ได้เลยนะนี่แหละครับ ถ้าเลือกศูนย์มาได้ก็จะเป็นนี่นะ30 40 60นี่แหละครับ ถ้าเป็น5หรือถ้าเป็น7นะครับนี่ฮะถ้าเป็น7ก็จะเป็นนี่ฮะ27 47แล้วก็67นะถ้า7มี3ตัวนี่ฮะ ถ้าเป็น5ก็จะมีเนี่ย5 1 5 8 5 9ประมาณนี้เลยครับถ้าเลือกตาม ตัวที่ชนเด่นนี่นะฮะแต่ว่าถ้าเด่นมหาชนก็คือ29ตัวเดียวเลยครับ หลายๆสำนักอะเทใจไปให้ที่2992นะฮะ แต่งวดนี้แอดเองว่า มันก็ไม่น่าจะมานะครับ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ แต่คาดว่านะฮะตัวอื่นอาจจะมามากกว่า ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ตามไปดูนะฮะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับมาดูอีกหนึ่งชุดครับสำหรับเลขของปักหลัก10ล่างนะครับปักหลัก10ล่างนี้ งวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่16เดือน3ครับ5 6 3 2เลขที่ ออกนะฮะ แต่เลขชุดนี้นี่เนี่ยฮะ ออก32นั่นก็ถือว่าหลุดนะฮะนี่ฮะ แต่งวดนี้แหละครับ1เดือน4 6 8ครับปักหลัก10ล่างครับก็ให้มาที่3ที่6ที่9นะครับ2ตัวชุดคู่โต๊ดนะครับก็จะมี3 2 3 3 3 5 3 7 3 8ครับ6 2 6 3 6 5 6 7แล้วก็68นะ92 93 95 97แล้วก็98ลองมาดูตัวเจาะเด่นกันครับ057นะครับชุดนี้นะฮะ057ตัวไหนชนบ้างครับ ก็จะมีคือตัวหลักไม่มีชนนะครับแต่ว่าเอาตัวประกบ มาชนกับตัวหลักนะฮะ057ไปประกบกับ3 9 3 6กับ9นะฮะชุดแรกครับมันจะได้ที่35 37 65 67แล้วก็95 97ครับแถวนี้เลยครับ นี่ฮะแถวแรกครับ ก็คือ5แถวหลังก็คือ7ครับ นี่ครับใช้ชุดตัวประกบเป็นตัวหลักครับ ก็เลือกทั้งสองชุดนี้ทั้งสองแถวนี้ได้เลยฮะ นี่แหละครับสำหรับตัวเด่นๆนะฮะก็คือชุดที่ นี่แหละฮะ ให้เด่นเลยครับ ถ้าเลือกชอบ5แถวนี้เลยครับถ้าชอบ7ก็แถวนี้แหละฮะ ก็จะเป็น97นะฮะเด่นสุดนะฮะ95 97นะฮะ ลองเอาไปลุ้นกันดูครับนี่ฮะปักหลัก10ล่างนะตัว9เด่นนะฮะ ทางงวดนี้หรือว่าใครชอบ3นะฮะจัดไปที่37นะฮะใครชอบ6ก็ไปที่67นะนี่แหละฮะ ประมาณนี้แหละครับปักหลัก10ล่างครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาดูต่ออีกหนึ่งชุดนะฮะสำหรับชุดนี้นี่นะฮะเป็นเลขสูตรเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก700เนี่ยเข้าที่00เลยครับงวดที่ผ่านมาก็คือ377เข้าที่77นะครับต่อมาก็คือ894เข้าที่94ครับงวดที่แล้วเนี่ย563ครับ แล้วจะออก563 32ในเข้าที่63ไปเข้าเลขบนทั้งหมดเลยนะฮะ มาดูกันนะครับเลขบนชุดนี้นะฮะงวดนี้ก็ให้มาที่ตัวนี้เลยฮะ55 56 5แล้วก็65 66 75แล้วก็76ในชุดนี้นะครับ คาดว่ามีโอกาสสักตัวหนึ่งสักชุดหนึ่งนะที่มานะฮะที่เลือกไปให้นะครับก็คือชุดนี้นะครับที่ชนกับตัว057ตัวเด็ดแล้วนี่นะฮะ ก็มีอย่างนี้นะฮะถ้า5นะฮะก็แถว5เด็ดทั้งแถวเลยฮะ5 5 5 6แล้วก็65ถ้า7ก็เป็น75กับ76ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยฮะก็ตัดที่66ออกไปเพราะว่ามันไม่มีตัวชนให้ชนเลยนะฮะให้เลือกเลยนะฮะ เด่นสุดๆครับในชุดนี้เลือกตัวนี้เลยครับ นี่แหละฮะ2ตัวนี้ครับ แล้วก็ไปกับ ได้รางวัลเลยครับ ถ้าไม่ผิดไม่มีตัวชุดไหนผิดนะฮะใน ชุดนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับได้รางวัลนะเลขบนครับ เอาสำหรับตัวเลขหลักร้อยก็น่าจะเป็น น่าจะนะความน่าจะเป็นฮะ8ครับ8ใส่ไปเลยฮะ นี่แหละครับมันก็จะเป็น865กับ875ครับจะได้เลข3ตัว นี่ฮะ2ชุดนะครับ865กับ875ครับ ตามหลักวิเคราะห์จากช่องเจาะเด่นครับ แอดจับให้ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาดูอีกหนึ่งชุดนะฮะชุดนี้ครับ สำหรับเลขป้ายครับ ป้ายงวดนี้นะฮะสำหรับงวดที่มันผ่านมาเขาก็ให้มาตามนี้นะฮะก็ เราก็อย่าไปใส่ใจมันเยอะนะครับเพราะว่าดูแล้วในก่อนนะไม่น่าจะเป๊ะๆขนาดนี้ฮะไม่น่าจะแม่นมากขนาดนั้นนะฮะคือมันทุกงวดนี้นะฮะ ก็มีการ คาดว่าน่าจะมีโอกาส ทำขึ้นมานะฮะแล้วมาสนใจที่เลขงวดนี้นะครับ1 เมษายน 68นี่นะฮะ นี่นะให้มาที่568กับ856 43แล้วก็46ครับ057ครับตัวเจาะเด่นครับ สังเกตดูตัวเลขนะครับตัวที่ชนกับเลขงวดที่ผ่านมาไอ้งวดข้อมูลที่ผ่านมาคือตัวนี้56เห็นไหมเห็นไหมยังจำได้อยู่นะฮะ ข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยฮะแล้วก็ใส่8ลงไปนะตัวนี้เด่นสุดเลยครับ856ครับ เห็นไหมฮะตัวมันชนกันอยู่นี่นะฮะ ถ้าเลือกตัวนี้ นะฮะ ก็ตัวนี้แหละครับทั้ง ตัดก็เป็นก็นี่นะฮะ85 86แล้วก็56มันก็จะได้เลข2ตัวอยู่3ชุดด้วยกันนะฮะ เด่นสุดก็อยู่ตัวนี้แหละครับลุ้นอะไรฮะเอาไปลุ้นครับงวดนี้ขอให้เลยครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮะแล้วขอให้มาด้วยนะครับชุดนี้นะฮะ ก็จะนะฮะ ก็เป็นเลขสรุปแล้วนะครับก็คงจะหมดข้อมูลนะฮะ มาสรุปเลขสวยดูนะฮะ สำหรับสรุปเลขสวยงวดนี้นะฮะสำหรับดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาใน16เดือน3นะฮะเลขที่แอดสรุปไว้ให้นะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่ฮะ2เลขที่เข้าเนี่ยเลขที่ออกก่อนนะฮะ5 6 3 2ครับเลขที่เข้ากับ2 3กับ6 3เข้าทั้งคู่เลยนะบนล่างนะครับเลขชุดสรุปนะฮะแต่ชุดสรุปงวดนี้นะครับเลขสวยนะฮะใน วิดีโอนี้นะครับ856ครับตัวเด่นนะฮะ ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง856 875นะฮะ โอกาสมีทั้งคู่เลยครับชุดนี้นะฮะ แล้วก็จะมี74 78 80 8 54 65แล้วก็ที่850 575ครับ มาดูตัวที่จับเด่นฮะ ตัวที่เลือกไว้ให้นะฮะที่แอดเลือกไว้ให้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มันก็เด่นนะฮะถือว่าเด่นทั้งคู่นะฮะทั้งสองตัวเนี่ยฮะเลือกได้ทั้งคู่เลยฮะ เลือกชอบชุดไหนก็มีโอกาสได้พอๆกันนะสองชุดนี้นะครับ เด่นทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัว2ตัวนะฮะชุดนี้นะที่เลือกไว้ให้เนี่ยฮะแต่มันก็มีโอกาสชุดอื่นด้วยนะฮะ นี่นะครับ ที่เลือกไว้ให้นี่ฮะ ตามนี้เลยครับ นี่ฮะ เลือกเพิ่มขึ้นมาให้อีกเลยนะฮะชุดนี้แหละครับ มันมีโอกาสสูงแม้แต่05เป็นตัวในใจทั้งหมดเลยนะฮะ ในชุดนี้นะครับ ขอให้จับถูกกันครับ สำหรับชุดนี้สรุปเลขสวยมาให้ครับจากช่องเจาะเลขเด่นครับ นี่เลยครับโอกาสที่จะมา ตามนี้เลยครับ ถ้าชอบตามนี้ก็จัดตามนี้ไปครับอย่างที่เลือกไว้ให้นะฮะที่ลูกศรชี้นี่นะครับแต่ถ้าไม่ชอบอย่างที่ลูกศรชี้ ก็จับเองนะครับชอบชุดไหนก็จับไปครับดวงแต่ละท่านไม่เข้ากันอยู่แล้วนะครับขอให้ชอบตัวที่ใช่นะครับขอให้จับตัวที่ถูกนะครับ ก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้นะฮะขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลเลยนะครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ต่อด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงข้อมูลสุดท้ายของวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ แต่ที่สำคัญนะก็คือฝาก ข้อมูลช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะช่องจอเลขเด็ดเนี่ยนะครับแบ่งปันฟรีเลขเด็ดครับ ก็ขอ ฝากให้กดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อที่จะข้อมูลจะได้กระจายไปให้ สำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ชมกันนะฮะไม่แน่นะครับท่านอาจจะมีดวงมีโชคมีลาภสมพงษ์กับช่องนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเป็นช่องที่เปิดมาใหม่นะครับ ผู้ชมก็คงจะเห็นกันน้อยนะยังไม่เห็นกันเยอะนะฮะ กดติดตามไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ